โดนสไนป์ กำลังเข้ากำลังเข้า โอ้ รักเธอ ฉันจะรีบบอกรักเธอ ให้พูดบอกเลย ฉันจะรีบบอกรักเธอ เข้ามาแล้ว ฉันจะรีบบอกรัก
วี กูนะ
วีพี่ เออ
กูต้องการลง อะใช่เหรอมึงอยู่วีกูจริงเหรอกูอะอยู่วีตัวเองมึงอะอยู่วีใคร
จริง เอ้าพี่ดูแชร์จอผมแค่นั้นแหละ ตัด พี่อะอยู่วีใครหรือเปล่าดูยัง
ดูแล้ว
อ่า เข้าวีพี่เมื่อกี้ผมก็เข้ากดเข้าวีพี่ตรงนี้
ไอสัตว์กูดูจอมึงไม่ได้ เนี่ยไอ้เหี้ย